ใครๆ ก็อยากมีผิวพรรณที่ดีอยู่ตลอดเวลา แต่ยังไงเราก็ต่อสู้กับกาลเวลาที่ผ่านไปในทุกๆวันไม่ได้ คงจะดีไม่น้อย หากเรามีผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยชะลอให้ผิวของเรานั้นไม่เหี่ยวย่นเร็วกว่าที่ควร เซล่าดีคือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยชะลอความเหี่ยวย่นของผิวพรรณ เมื่อผิวพรรณของเราฝืนกาลเวลาไม่ได้ แต่เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยชะลอผิวพรรณของเราเอาไว้ได้ เซล่าดีมีส่วนผสมมากมายหลากหลายชนิดที่คัดสรรมาเพื่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูผิวพรรณ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดสำคัญจากแอปเปิลที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่มีคุณสมบัติเก็บรักษาได้ยาวนานไม่เหี่ยวย่น ทำให้สารสกัดสำคัญนี้ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในชั้นผิว ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเซล่าดี นั่นก็คือ 2 นวัตกรรมที่สำคัญ ได้แก่ นวัตกรรมไฟโตเซลเทค นวัตกรรมที่จะสกัดสารสำคัญจากพืชได้มากยิ่งขึ้น ทำให้พืชออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเซลล์ไซแนป กุญแจหลักสำคัญ นวัตกรรมที่จะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารสกัดจากธรรมชาติ และกระตุ้นการสื่อสารกันในระดับเซลล์ ทำให้เมื่อเราใช้เซล่าดี จึงส่งผลให้เห็นผลลัพธ์ที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายใน 3 วัน ผิวจะรู้สึกชุ่มชื้น 7 วัน ริ้วรอยจะค่อยๆจางหาย 15 วัน ผิวจะกระจ่างใส 30 วัน ผิวย้อนวัย กลับมามีสุขภาพที่ดี เซล่าดีจะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ชะลอความชรา ต่อต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มภูมิคุ้มกัน เพิ่มภูมิต้านทานให้เซลล์ ลดการเกิดสิว ฝ้า จุดด่างดำ ชะลอความเหี่ยวย่นของผิวพรรณ และยังบำรุงข้อเข่าและกระดูก ให้เซล่าดีช่วยคุณ